11 วิธี สอนให้ลูกรักการละหมาด การละหมาดเป็นฟัดดูสำหรับมุสลิมทุกคน แต่ไม่ใช่ว่ามุสลิมทุกคนจะละหมาด ดังนั้นหากอยากให้ลูกละหมาดไม่ขาด การบ่มเพาะตั้งแต่ลูกยังเล็กจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ส่วนจะทำอย่างไรให้ลูกรักการละหมาดนั้น ต่อไปนี้คือ 11 วิธีที่ควรนำไปใช้อย่างสม่ำเสมอ 1. พ่อแม่ต้องละหมาดเมื่อถึงเวลา เพราะลูกจะเป็นอย่างที่พ่อแม่เป็น ไม่ใช่เป็นอย่างที่พ่อแม่บอก พ่อแม่ควรเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูก เมื่อถึงเวลาละหมาดให้พ่อแม่หยุดทำสิ่งต่างๆ มาละหมาดพร้อมกัน เรียกลูกมาละหมาดด้วย แต่หากบ้านอยู่บริเวณมัสยิด ควรพากันไปละหมาดที่มัสยิด ถ้าแม่ไม่ได้ไปมัสยิดควรชวนลูกสาวมาละหมาดพร้อมกัน 2. พาลูกไปละหมาดที่มัสยิด เมื่อถึงเวลาอาซาน ควรพาลูกไปละหมาดที่มัสยิด เด็กๆ จะเคยชินกับเสียงกุรอานในละหมาด และท่าทางการละหมาด หากพาไปเป็นประจำ เด็กๆ จะไปมัสยิดเองเมื่อโตขึ้น 3. ให้ลูกเห็นความสำคัญของการอาซาน พ่อแม่ต้องอธิบายให้ลูกทราบว่า ขณะเราอ่านกุรอาน หากมีการอาซานเรายังต้องหยุดอ่าน ฉะนั้นเวลาอาซานจึงต้องหยุดทำทุกสิ่งเพื่อรับอาซานและอ่านดูอาหลังอาซาน ต้องสอนลูกตั้งแต่ยังเล็กๆ ว่าเวลาได้ยินเสียงอาซาน หากกำลังดูโทรทัศน์ก็ให้ปิดโทรทัศน์ หรือหากทำสิ่งอะไรก็ให้หยุดทำทันที 4. ให้ลูกรู้จักอัลเลาะห์ สอนลูกให้รู้จักอัลเลาะห์จากคุณลักษณะของพระองค์ อธิบายให้ลูกเข้าใจตามวัยของลูก เช่น อัลเลาะห์ทรงรู้ทรงเห็นสิ่งที่เรากระทำ 5. ให้ลูกรู้คุณค่าของการละหมาด อธิบายว่าทำไมจึงต้องละหมาด ละหมาดแล้วจะได้รับผลอะไรบ้าง หากไม่ละหมาดจะได้รับผลอะไร โดยอธิบายให้เหมาะสมกับวัยของลูก 6. ปลูกฝังหลักศรัทธาทั้ง 6 ประการ พ่อแม่ควรเล่าเรื่องเกี่ยวกับหลักศรัทธาให้ลูกฟังเล่าเกี่ยวกับมาลาอิกะฮ์ที่จดบันทึกความดีความชั่ว เล่าเรื่องการตอบแทนในโลกหน้าจากผลการกระทำในโลกนี้ 7. ส่งลูกเข้าโรงเรียนมุสลิม การที่ลูกได้เรียนในโรงเรียนมุสลิม ลูกจะได้ละหมาดที่โรงเรียน2เวลาคือ เวลาดูรีและเวลาอาซรี หากลูกไปเข้าโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนมุสลิม แล้วเขาไม่ละหมาด อาจเพราะอายหรือไม่มีสถานที่ละหมาด แต่ต้องฝึกละหมาดให้ลูกตั้งแต่ตอนอายุ7ขวบ การฝึกละหมาดไม่ใช่แค่สอนท่าทางในการละหมาด แต่ต้องสอนท่องดูอา สอนให้อ่านฟาตีฮะห์ 9 หากลูกอายุ10ขวบ แล้วไม่ละหมาดจะต้องตี เพราะหากเริ่มฝึกละหมาดมาตั้งแต่7ขวบ กว่าจะ10ขวบ ตั้ง3ปีแล้ว ลูกน่าจะละหมาดได้แล้ว แต่การตีนั้นให้ยกสูงสูงตีเบาๆ 10 ให้กลุ่มเพื่อนช่วยชักชวนลูกไปละหมาด ลูกในวัยรุ่นจะไม่ค่อยปฏิบัติตามสิ่งที่พ่อแม่บอก แต่มักจะทำตามเพื่อนหรือติดเพื่อน ซึ่งเป็นธรรมชาติตามวัยของลูก พ่อแม่ควรทำความรู้จักกับเพื่อนของลูก และสนับสนุนให้กลุ่มเพื่อนของลูกชักชวนกันไปละหมาด 11. พ่อแม่มีความอดทนในการตักเตือนลูกในเรื่องการละหมาด เพราะต้องทำซ้ำๆกันเป็นเวลานาน โดยเฉพาะเวลาละหมาดซุบฮีพ่อแม่ต้องปลุกลูกให้ตื่นละหมาด เนื้อหาบทความ สวรรค์ในบ้าน อาจารย์มุตตอฟา อยู่เป็นสุข ขอดุอาให้ตัวเราและลูกหลานของเราเป็นผู้ที่รักษาการละหมาดทุกคนอามีน